สวัสดีครับ หน่อยรวยล้าน FC วันนี้ มา ลงวิชานะเมตตากับหลวงปู่วัน จันทวังโส วัดโนนไทยเจริญ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ โดย เสี่ย เฮียหนึ่งวังหน้านะครับ สมเด็จ สายวังนะครับ ผู้ชอบอนุรักษ์สมเด็จสายวังครับ มาให้หลวงปู่เมตตา ลงวิชาเมตตาและก็ มหาอำนาจให้ครับ เพราะ น้ำมันมีน้ำมันเสือโคร่ง กับน้ำมันว่านจักจั่น จะดีทางเมตตามหานิยม และก็มหาอำนาจครับ หน้าผากได้หมด ครับ เรียบร้อยครับ ผมต่อไปผมหน่อยรวยล้าน FC จะได้ลง เมตตาด้วยครับผม